ยังโอนไม่ได้ สี่จุดสาม แสนรายรีบแจ้งเลขบัญชีด่วนรับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รีบแจ้งเลขบัญชีรับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาท ธกส.ขอให้ผู้ลงทะเบียนที่ได้รับสิทธิ์รีบแจ้งเลขที่บัญชีรับเงินภายในพฤษภาคมนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เปิดเผยว่าด้วยขณะนี้ยังมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จ่ายเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน จากรัฐบาลตามรายชื่อที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือกส.ส่งมาให้กับธกส.ในกลุ่มที่หนึ่งทั้งรอบที่หนึ่งและรอบที่สองยังไม่พบบัญชีที่จะโอนเงินจำนวน สี่แสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ทำให้ธกส.ไม่สามารถโอนเงินเยียวยาให้ได้ ดังนั้นจึงขอให้เกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ทั้งในรอบที่หนึ่งจำนวน หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อย ราย และรอบที่สองอีกจำนวน สามแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย รีบแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม โดยเร็วทั้งนี้จะเป็นบัญชีธนาคารใดก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาเปิดบัญชีใหม่กับธกส.ซึ่งวิธีสะดวกรวดเร็วที่สุดก็คือควรเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน สำหรับข้อมูลเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งรอบที่สองที่ธกส.ได้รับจากกส.เป็นจำนวน สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ราย ซึ่งหลังจากได้ทำการตรวจสอบความซ้ำซ้อนและคัดกรองสถานะผู้เสียชีวิต เหลือผู้มีสิทธิ์จำนวน สามล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามร้อยสิบสี่ ราย โดยจะดำเนินการจ่ายตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ซึ่งเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่เว็บไซต์ข้างต้นเช่นกัน ทั้งนี้ธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้เกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งไปแล้ว สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยสี่ ราย เป็นจำนวนเงิน สิบแปดล้านหกแสนหนึ่ หมื่นสามพันสอง ล้านบาท ด้านเกษตรกรกลุ่มที่สองที่อยู่ระหว่างการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรและการขึ้นทะเบียนใหม่เพิ่มเติมเมื่อได้รับรายชื่อจากกสและผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้วธกสจะเร่งดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยเร็วต่อไป และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ค่ะก็ได้จบไปแล้วสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ค่ะดังนั้นแล้วจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรของเรานะคะที่ยังไม่ได้ใส่หมายเลขบัญชีนะคะ หรือว่า ในกรณีอื่นๆนะคะที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาแล้วนะคะ ให้รีบแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากผ่านทางเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะคะจะเป็นบัญชีธนาคารใดก็ได้นะคะไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องไปเปิดบัญชีกับธกสใหม่นะคะ และวิธีที่สะดวกรวดเร็วที่สุดก็คือควรเปิดบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ด้วยนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ยังรอการ โอนเงินขอให้โชคดีนะคะขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ